สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุผู้สุคนแม่นี่กับพ่อพ่อยายนิวกับพี่น้องยายนิวกับมา ข่าวมาอัปเดตเรื่องพระเอกกับนางเอกพี่น้องบอสแพรวบอสซันพี่น้องเพิ่นไปเดินช้อปปิ้งในห้างนำกันพี่น้องใจฟูมากพี่น้อง โอ้ยพี่น้องแห่งเบิงแห่งยิ้มตามแห่งเบิงแห่งมีความสุขเป็นตาฮักคักพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงเขามาคอมเมนต์รัวๆได้พี่น้องน่ารักมากคู่นี้เหมาะสมกันมากที่สุดแม่นอีหลีพี่น้อง น่ารักเหมาะสมกันมากที่สุดพี่น้องคนนั้นคนที่คิดบวก เบิ่งจังใดก็มีความสุขพี่น้องผู้ใดที่คิดลบ เบิ่งจังใดก็หาว่าแต่เพิ่นเพราะฉะนั้นเราบ่ต้องไปสนใจสนใจแต่อั่น คนที่ฮักคนที่อั่น โฟกัสที่คนที่รักเราโฟกัสที่ความสุขโฟกัสที่งานคือเพิ่นว่าอีหลีพี่น้องเพราะว่าตามที่สังเกตเบิ่งพวกที่เขาอั่นใจแคบ เขาบ่ยอมเปิดใจเขาก็ มองในทางลบๆเพราะฉะนั้นโฟกัสที่ความสุขโฟกัสที่งานโฟกัสที่ ความสวยความหล่อเฮามีความสุขเฮาเป็น เอฟ ซี เพิ่นเฮาเบิ่งแล้วเฮามีความสุขเฮาก็มีความสุขของพวกเฮาเพราะฉะนั้น no สน no care คืออั่นบอสแพรวบอสซันเพิ่นว่าล่ะพี่น้องจ้ายายนิวขออนุญาตบอสแพรวบอสซันอ่านคอมเมนต์สู่ แฟนคลับแฟนเพลงฟังเด้อพี่น้องจ้าแฟนคลับแฟนเพลงเพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆพี่น้องเป็นตาฮักค่ะพี่น้องเย่เย่มาแล้วเมื่อคืนใจหายใจคว่ำโอ้ยชื่นใจหลับได้แหละคอยสั่นพี่น้องเป็นตาฮักค่ะพี่น้องจ้า เป็นไงล่ะพากันไปหากระเป๋าเดินทางไปออสเตรเลียล่ะ ให้เกิดกะ กับเฮานี่ล่ะว่าสั่นพี่น้องเป็นตาฮักคักพี่น้องน้องแนนก็เข้ามาคอมเมนต์ so cute มากๆค่ะบอสแพรว เป็นตาฮักคักอีหลีพี่น้องบอสแพรวพราวแล้วสวยงามค่ะพี่น้อง พระเอกนางเอกน่ารักที่สุดเลยดูดูแล้วยิ้มตามแม่นพี่น้องเบิ่งแล้วก็ยิ้มตามมีความสุขนำเพิ่นพี่น้องจ้าเบิ่งจั่งใดก็เป็นตาฮักเบิ่งจั่งใดก็สวยเบิ่งจั่งใดก็งามเบิ่งจั่งใดก็รูปหล่อพี่น้องเฮ็ดท่าใดเพิ่นก็ดูดีไปเบิดเพราะเพิ่นเป็นคนสวยคนหล่อ น่ารักขอให้เรื่องร้ายๆผ่านไปให้เจอแต่เรื่องดีๆนะคะรักนะคะบอสแพรวบอสซันพี่น้องแม่นอีหลีพี่น้องจ้าฮักอีหลีบอสแพรวบอสซันพี่น้อง เว้าไปบรรยายไปเท่าใดก็บ่เบิดดอกที่ฮู้แต่ว่าฮักกันล่ะพี่น้องจ้าน่ารักที่สุดเลยน้องแพรวแต่งตัวเหมือนเด็กญี่ปุ่นเลยน่ารักที่สุดเลยค่ะ หน้าตาน่ารักจังเลยแม่แพรวหน้าเด็กพอๆกันกับน้องซันเลยแม่นพี่น้องแม่แพรวแล้วหน้าเด็กค่ะพี่น้องดูจั่งใดก็สวยงามเหมาะสมกันค่ะพี่น้อง ไปไหนไปด้วยกันรักนะคะพระเอกนางเอกเก่งมากค่ะ ชอบมากค่ะพระเอกนางเอกดูไปยิ้มตามไปแม่นพี่น้องเป็นตาฮักค่ะพี่น้องจ้าแห่งเบิงแห่งงามแห่งเบิงแห่งมีความสุขแห่งเบิงเฮ็ดให้ โลกสดใสพี่น้องสวยงามค่ะพี่น้องน่ารักที่สุดเลยพระเอกนางเอกขอให้เฮงๆปังๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปแม่นพี่น้องขอให้พระเอกนางเอก เฮงๆปังๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปโฟกัสที่ความสุขโฟกัสที่ปัจจุบันโฟกัสที่งาน มีความสุขมากๆ no สน no care บ่ต้องสนดราม่าสนเฮ็ดหยังเพิ่นมีความสุขเพิ่นรวยกะดอ อันพวกที่ว่าเพิ่นน่ะรวยคือเพิ่นบ่เฮ็ดได้คือเพิ่นบ่เพราะฉะนั้น อย่าสไปหาว่าเพิ่นพี่น้องจ๋าจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้พระเอกนางเอกเสมอเด้อค่ะเฮงๆปังๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปพร้อมทั้งแฟนคลับ เอฟ ซี สุผู้สุคนพร้อมทั้งทีมงานสุผู้สุคนเฮงๆปังๆรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อพี่น้อง พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย